โสโปร ทำทานสักครั้งรักให้จริงจัง รักให้เพียงพอ อย่าคิดเข้าพอแล้วจางห่างไป อย่าเอาคำหวานพลานพลาใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ ไม่จริงใจแท้ หรือแน่แก่ใจ คิดว่าปล่อยไป สักคน หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือมี แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เล่ห์กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนปะปน บอกสิฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า อย่าเอาคำหวานปานพระใจฉัน ขอหน่อยเท่านั้นคงทำได้ ไม่จริงใจแท้ หรือแน่แค่ใจ คิดว่าปล่อยไป สักคน หากคุณมั่นใจรักไม่หวั่นไหว หรือมี แน่นอนเสียทีรักเดียวไม่มี เล่ห์กล กลางใจคุณนั้นย่อมจะมีฉัน ซุกซ่อนปะปน บอกสิฉันคนสุดท้ายหรือเปล่า เหลือ 41 56 19 นาทีสุดท้ายค่ะ <laughs> นั่งมาได้เกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่โอนสกอร์4ท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณโปเตโต้นะคะ คุณโปเต้ค่ะ หลานโปเต้ของยาย ยายขอบคุณนะ ยายตอบแทนด้วยการร้องเพลง เพราะยายไม่ได้เล่าเรื่องผีไง เพราะว่ายายมาคิดดูนะ ช่องผีเขาก็มีอยู่เนาะ ของยายไม่น่ากลัว <coughs> <coughs> ขอเพลงสนุกหน่อยนะ <coughs> ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ พื้นนาชื่นช่ำทุกปีเคยทำไถดำไม่ไหว เอาใหม่ ที่นาแห่งนี้ก่อนเคยได้ไถอยู่เป็นประจำ พื้นนาชุ่มฉ่ำทุกปีผมเคยไถทำไม่นาย แต่ปีกายนี้ช่างมีโชคร้าย เหตุเพราะว่าเจ้าควายเกิดล้มเจ็บลงไป ตกมาปีนี้น้ำท่าได้ดีชุ่มฉ่ำหนักหนา ผมคิดไว้ว่าเช้าขึ้นไปนาไถให้สมใจ ตื่นขึ้นตอนเช้า เจ้าควายหายไป ไม่รู้ว่าผู้ใดแอบลักควายตอนกลางคืน แชะแชะแชะ ใครวะขโมยควายไป ชวนคิดเป็นฟืนเป็นไฟ ผมไม่อาจฝืน แชะแชะแชะ ใครวะรีบเอามาคืน ถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืน รีบคืนไวๆ พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงเขาที่ว่าควายตาสา ขโมยใจกล้าลักไปยังไม่คืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว ให้รีบคืนควายไป ไม่สนใจเอาความเลย ชะชะชะ ใครวะขโมยควายไป ถ้ารู้ตัวเป็นโดนปืน รีบคืนไวๆ พวกหนังสือพิมพ์ช่วยลงข่าวที่ว่าควายตาสา ขโมยใจกล้าลักไปมียังไม่คืนมาให้ ช่วยลงแจ้งความข่าวด่วนเร็วไว ให้รีบคืนควายไป ไม่สนใจเอาความเลย แชะ